วันนี้ CarCrafted จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการก่อสร้างทั่วโลก นี่คือ Caterpillar D เจ็ด Masheen สองพันยี่สิบห้า Bulldozer สายพันธุ์แกร่งจากแบรนด์ระดับตำนาน ที่ปีนี้กลับมาในโฉมใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีอัจฉริยะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปลักษณ์ที่ดุดันและล้ำสมัยมากกว่าเดิม ตัวรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายเหลี่ยมสวยงาม สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน โครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง ทำให้รองรับแรงกดแรงเสียดทานและการใช้งานหนักได้อย่างสบายๆ มาที่หัวใจหลักของ D เจ็ด Masheen สองพันยี่สิบห้า กันบ้างเครื่องยนต์เป็น Cat C เก้าสิบ สามบี รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์แบบคู่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้ามีแรงบิดที่ทรงพลังพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไว และช่วยประหยัดน้ำมันสูงขึ้นกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นก่อนหน้า จุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือเทคโนโลยี Cat Grade with สามดี ที่ติดตั้งมาจากโรงงานทำให้การปรับระดับดินแม่นยำยิ่งขึ้น คนขับสามารถควบคุมการทำงานผ่านหน้าจอสัมผัสในห้องโดยสารได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาการคาดเดาแบบเดิมอีกต่อไป เสริมด้วยระบบ Cat Command ที่สามารถควบคุมรถจากระยะไกลเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานในพื้นที่อันตราย ห้องโดยสารของ D เจ็ด Masheen ก็ยกระดับความสะดวกสบายขึ้นอีกขั้น ด้วยเบาะนั่งแบบลดแรงสั่นสะเทือน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องมองรอบคันช่วยให้ผู้ขับมองเห็นมุมอับต่างๆ ได้ชัดเจนแอร์เย็นฉ่ำและยังมีบลูทูธเชื่อมต่อมือถือได้อีกด้วยเรียกได้ว่าไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี เลยทีเดียว Caterpillar ยังเน้นเรื่องความยั่งยืนโดยใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบตรวจสอบการปล่อยมลพิษแบบเรียลไทม์ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่เพียงแต่แรง แต่ยังรักโลกอีกด้วย โดยรวมแล้ว Caterpillar D เจ็ด Masheen สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของบูลโดเซอร์ยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทางด้านพลังงาน เทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะกับงานถมดินงานก่อสร้างขนาดใหญ่และโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ได้อย่างไร้ที่ติ หากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่พร้อมลุยทุกสภาพงาน D เจ็ด Masheen สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเจ๋งๆ แบบนี้อีกแล้วเจอกันคลิปหน้า